สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ xcrosz Cast Gaming นะครับผม อยู่ผม xcrosz นะในเกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้นั่นคือ The Sims 3 อยู่กับ เลมอน ลีฟกรีน นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณเว็บไทย The Sims สาม ดอท คอม นะครับ ที่มี mod ภาษาไทยให้เราได้ใช้นะครับผมแล้วก็ตัวละครนี้ก็มาจากเว็บไทย The Sims สาม ดอท คอม เหมือนกันนะครับ สำหรับรายละเอียดคนที่สร้างตัวละครนี้ขึ้นมาก็ใต้ description นะครับ แล้วมึงจะร้องไห้ใส่ตะเกียงทำไม คือตอนนี้เราจนมากครับ ทุกคนดู Simoleon Simoleon ของเราตอนนี้ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ สงสัยมันจะร้องไห้ที่ประมาณว่าตะเกียงมันถูกไปอะทำไมเราจะต้องมาใช้ของอย่างนี้ด้วย โอ้ มึงดูสภาพฐานะตัวเองบ้างนะนะเลมอนนะ <laughs> เธอเป็นสาวสวย so sexy นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันว่าเราจะทำอะไร จะให้เธอเป็นอะไรดี แต่ตอนนี้เธอหยิบหนังสือแล้ว มึงอ่านอะไรวะ More about Details คืออะไร ปิดไปก่อน ก็เดี๋ยวเราต้องหางานทำครับ ตอนนี้เราไม่มีคอมพิวเตอร์ บ้านเราจนมากตอนนี้ ตอนนี้เรามีอยู่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด Simoleon เราจะต้องหางานครับ หางานและมืออาชีพ หางานมืออาชีพเหรอ เราจะทำงานมืออาชีพเลยดีไหม เอาเป็น ถ้าเกิดหางานมืออาชีพ เราต้องมาดูก่อนว่า ว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างดีกว่านั่นเลมอนนะ <laughs> ชอบการแต่งตัวมากๆเลย ผมอาจจะหลงรักผู้หญิงคนนี้อยู่ก็เป็นได้ ถ้าผมเข้าไปใน The Sims ได้จริงๆ ผมคงจะจีบเธอไม่ไหวนะ เพราะเธอน่ารักเกินไป เอ้ย คุณหนักจะดี <laughs> ต้องชม ต้องชมคนสร้างตัวละครนะครับ เขาสร้างมาได้สวยจริงๆนะ สะดุดตาเลย โอเค ตอนนี้ นักฮะ นักล่าผีอะ ให้ทำงานอะไรที่มันแปลกๆอะเฮ้ย แต่มันก็น่าสนใจดีนะเว้ย นักล่าผีเนี่ย น่าทำ น่าทำ น่าฝึก อะไร นักตกแต่งออกแบบภายใน อันนี้ พวกตกแต่งบ้านปะ นักร้อง อุ้ย เชด นักร้อง อืม นักร้องก็น่าสนใจนะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในเมือง มูนไลท์ มูนไลท์อะไรสักอย่างผมจำชื่อเต็มไม่ได้ มูนไลท์ เราจะเจาะลึกกันสำหรับภาค Supernatural ต่างหากเราไม่ได้เล่นภาค Showtime นะครับ นักดับเพลิงไม่เอาผู้หญิงบอบบางอย่างนี้ สไตลิสต์ นักทำผม นักทำผมเหรอ มันดูผู้หญิงเกินไป ธรรมดาเกินไปไม่เอา เป็นนักสืบว่ะ เอ้ย นักล่าผีเนี่ย ได้งานแล้ว โอเค ตอนนี้เราได้งานมืออาชีพนะครับผม เลมอนตอนนี้ทำงานได้เงิน สองร้อยแปดสิบ ต่อ ต่อสัปดาห์เองเหรอ เฮ้ย ทำไมมันน้อยยังวะ ต่อสัปดาห์นี้มันน้อยมากเลยนะเว้ย ทำไมมันไม่ได้รายวันน่ะ แล้วกูจะเอาอะไรกินอ่ะ สามร้อย Simoleon กูจะกินไงวะ เฮ้ย โธ่ ทำงานตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ห้า ตี ห้า พี เอ็ม นี่มันห้าโมงเย็นถึงตีสามปะ ทำงานช่วงเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าล่าผีเนี่ยจะต้อง ต้องทำงานกลางคืนนั่นเอง แต่ตอนนี้ เอ้า ทำไมมึงรีบขึ้นไปนอนจัง พลังงานมึงก็เลยเยอะ อ๋อ เขาเตรียมพร้อมสำหรับงานล่าผีนะครับ ไอ้ว่าเราลืมให้อาหารแมวครับ เดี๋ยวแมวหิวตายห่า คำสั่งรักษาความปลอดภัยคืออะไรวะ โอ้เหี้ย อาหารแมวยังมีระบบรักษาความปลอดภัยอีกเหรอวะ มันเจ๋งมากเลยวะ เฮ้ย พูดถึงระบบความรักษาความปลอดภัย ลืมเลยว่ะ ลืมเลยว่ะ ซื้อไม่ได้อีก โอ้โห งานเข้ากูแหละ โจรขึ้นบ้านทำไงวะเนี่ย โอ้ งานเข้าแล้ว โอ้ย ทำไมมันคันตาอย่างงี้วะ นี่คืออะไร อ๋อ ของเล่นแมว แมว เดี๋ยว เดี๋ยวนี้แมวเอาของเล่นออกมาได้เองนะครับ เจ๋งเจ๋งอะไร มึนอะไร โอเค ตอนนี้เรานอนหลับก่อนดีกว่า คำสั่งรักษาความปลอดภัย สัญญาลิฟกรีน กดไม่ได้ อ๋อ เราสั่งให้แมวได้ด้วยนี่หว่า อ้าว เดี๋ยวนี้มันบังคับสัตว์ได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ มันโกงไปปะ จริงๆสัตว์เลี้ยงเราต้องควบคุมไม่ได้ดิ เราต้องควบคุมได้แต่ซิมดิวะ จริงปะ โอ้ แมวน้อย ควบคุมได้ด้วย Sleep here นะครับ จะสั่งให้มึงนอนก็นอนใช่ไหมเอ้ย มึงนอนที่นี่นะเว้ย นอนเด้ มองไหม ตัวนี้ชื่อว่าสัญญาลิฟกรีนนั่นเองครับ เป็นแมวตัวเมียครับ แมวผู้น่ารัก แมวผู้น่ารัก อย่ามาทำตาบ้องแบ้วแถวนี้นะ อย่ามาทำหน้าตาบ้องแบ้วนะ <laughs> เจ้า อ่ะ เจ้านายเธอหลับแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเร่ง speed คลิป เอ้ย เร่ง speed เกมกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีงานตอน ห้าโมงนะครับผม อ๋อ เวลาเกมไม่ได้ปรับเป็น ยี่สิบสี่ นี่หว่า มันดูลำบากว่ะ เดี๋ยวแป๊บนะ นี่คืออะไร ออนไลน์ ออนไลน์ไม่ใช้ การแสดงผลของเกม เวลา เอ่อ ช่วงอายุไขซิม ซิม สุนัข แมว ม้า วัยทารก วัยรุ่น อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตัวเลือกของเกม เพลง สิ่งแวดล้อม ไม่ใช่เด้ เดี๋ยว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  ไอ้นี่อยู่ไหนวะ ระบบเวลา อ๋อเนี่ยเจอละ นาฬิกาแบบไม่เอา เอา เราจะใช้นาฬิกาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ดู ยี่สิบสี่ อยู่นะครับ จะห้าโมงแล้ว เดี๋ยว เลมอนเลมอนจังครับ ต้องออกมาเตรียมตัวละ เราจะไปดูงานกันสำหรับวันแรก เฮ้ย ตื่นห้าโมงพอดีเลยวะ ตื่นมาเตรียมตัวก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปทำงานไปล่าผีแล้วหิวข้าวทำไง จับผีแดกทำไงอะซวยนะเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ เรากินอะไรดี mac and cheese เอ้ยเชี่ยกูยังไม่ได้เรียนทำอาหารเลยไฟไหม้ด้วย ไฟไหม้แน่มึง เลมอนไฟไหม้บ้านแน่เชื่อกู <laughs> ไฟไหม้บ้านแน่ เอาแล้วบ้านไม่มีผู้ชายอยู่ด้วยมึง ไฟไหม้นี่ซวยนะ ทำทำดีๆนะเว้ย ทำดีๆนะเว้ย <laughs> เออ โอเค ปรากฏว่าวันนี้เป็นวันหยุดไอ้บ้าเอ้ย เฟลอีกอะ ทำงานพรุ่งนี้ครับ วันนี้ไม่มีงานทำครับ กูจะปลุกมึงตื่นมาทำไมเนี่ยอ่านว่าเราต้องปรับ เอ้ย ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่นำไปเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรา เราต้องปรับเวลาตัวละครให้ เอ่อ ตื่นนอนช่วงเวลากลางวันนะครับ เพราะว่าลิฟกินเนี่ยจะไล่ผีช่วงกลางวันนั่นเอง ส่วนอันนี้เดี๋ยวหลายๆคนอาจสงสัยว่าสิ่งนี้คืออะไร เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าภาค Supernatural เนี่ยมันมีอะไรที่สนุกแล้วก็อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เสียดายที่ผมไม่ได้สร้างตัวละครที่เป็นแม่มดมา เดี๋ยวไม่แน่อาจจะเสริมตัวละครเข้ามาในบ้านอีกสักคนหนึ่งเป็นแม่มดอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเผ่ามนุษย์ธรรมดาอยู่ จริงๆ ภาค Supernatural เนี่ยมันจะมีเผ่าแวมไพร์ มีหมาป่า มี fairy มีแม่มด มี อาลาดินอะอาลาดินที่อยู่ในตะเกียงถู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 นายจ๋านายจ๋าเอ้ยใช่ป่าวะ ประมาณนั้นแหละครับ นะ บ้านอยากอยากจะบอกว่าบ้านเราจนมาก เลี้ยงแมวหนึ่งตัวครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เงินก็ได้เป็นรายอาทิตย์ เดี๋ยวจะมา research alchemy อันนี้ก็เป็นเหมือนพวกพวกเล่นแร่แปรธาตุอะไรประมาณนั้นแหละครับ เป็นพวกยาที่ทำให้ส่งผลลัพธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ เสก ให้คนโดนนู่นโดนนี่เสกให้กลายเป็น เอ้ย ถ้าเสกนี่สมมติจะใช้คาถา แก้คำสาปให้ซอมบี้กลายเป็นคนก็มีทำให้ ค่าอารมณ์สูงขึ้นก็มีทำให้ผึ้งตอมก็มี อะไรประมาณนั้นนะครับ มันมีอะไรที่พิเศษมากสำหรับ เอ่อ alchemy นั่นเองนะครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำอาหารไม่เสร็จ อ่า ขั้นแรกเราก็ต้องมี skill เนี่ย อย่างน้อยหนึ่ง skill หนึ่ง หนึ่งระดับ คือการเป็น alchemy เนี่ย หรือว่านักเล่นแร่แปรธาตุอะไรประมาณนี้นะครับ จะต้องมี skill เนี่ย อย่างน้อยหนึ่งนะครับ มากสุดก็คือสิบ ซึ่ง เอ่อ สูตรเนี่ยต่างๆเนี่ยจะหาได้ตามร้านหนังสือ หรือว่าเราจะหาเองอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับ แต่เหมือนว่าตอนนี้เราจะผสมอะไรไม่ได้เลย นอกจากศึกษาตำรานั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเราศึกษาตำราให้ได้อย่างน้อยสองก่อนนะครับ อ่า
Ha!
นี่ครับ เห็นไหม แล้วก็จะสามารถ
Bazubi!
mix elixir ได้นะครับ หลังจากที่เราศึกษา อันนี้ครับ ยานี้รู้สึกว่าจะส่งผล ให้อะไรวะ ผมต้องเปิดเว็บดูนะครับ ขอเวลาผมสักครู่ อ่ะ ตอนนี้ผมสามารถดูตารางได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะขออ่านหน่อยว่ามันสามารถทำอะไรได้ อันนี้รู้สึกว่าจะชื่อ Wheel of Bliss ใช่ไหม เพิ่มค่าโซเชียลและ fun ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และหยุดลดเป็นเวลา หก ชั่วโมงครับ ถ้าสมมติว่าเราแบบเงาๆอย่างเงี้ย แล้วความสนุกสนานของเราลด แต่ถ้าเราไม่อยากให้ลดนะครับ เราสามารถผสมสิ่งนี้ได้เลย นี่ นี่ครับ จะทำให้ค่าสังคมของเราเนี่ยไม่ลด ก็คือถ้าเราแบบอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ออกไปที่ไหนเนี่ย ถ้าเราผสมสิ่งนี้ขึ้นมาใช้กับตัวเองเนี่ย ค่าสังคมจะไม่ลดเลย เราจะสามารถอยู่ชิวๆได้นะครับ ก็เป็นไอเทมช่วยเหลือ ชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถ คือมันเหมือนเป็น basic basic ของการเป็น alchemy ครับ ในการผสมนะครับ ส่วนอันนี้ก็คืออีกสองวันเนี่ย เสี้ยวจันทร์เนี่ย จะเต็มดวง ก็คือพระจันทร์จะเต็มดวง ถ้าเกิดพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย อะไรจะออกมาเต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ หมาป่า หรือแวมไพร์ อะไรต่างๆนานา นะครับผมก็ต้องลองเล่นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะขอใช้ยานี้เลยดีกว่านะครับ นี่เราจะ drink ใส่ตัวเองเลยครับ กินยาเข้าไป อ๋อ สดชื่น กินแล้วเหมือนเหมือนคนดูดกัญชาครับ มีสังคมมีความสนุกสนาน <laughs> เออเราเราก็คิดว่ายาสรรพคุณเนี้ยแม่งเหมือนกัญชาเว้ยบ้าๆอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วแมวกูไปไหน ไปเล่นกับแมวดีกว่า ความรักป้อนอาหาร ป้อนอาหารอะไรวะ ขึ้นไปเล่นกับแมวหน่อยเร็ว จะต้องปรับเวลาให้ เลมอนเนี่ยอยู่เวลากลางคืนให้ได้นะครับ
Jabata.
นี่ครับ แล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องไปพบใครก็ได้ เพราะว่าเราสามารถกินยานี้ไว้แล้วก็ไม่ลดเนี่ยหกชั่วโมงนะครับผม เจ๋งบ้าล่า ให้ดมมือจะให้แมวดมมือทำไมวะ มือไปทำอะไรมาวะ ไปเข้าถ้ำมาวะ เอามือเข้าถ้ำมาปะเนี่ย
Nibsa Bobo.
ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่เสื่อมนะ ดูแลคืออะไร แปรง แปรงขนแมวเหรอ
Chibu.
ผมชอบแมวนะ บอก บอก บอกตรงว่าชอบ ชอบแมวมากนะครับ อ๋อ แปรงขนแมวเป็นอย่างนี้นี่เอง เกิดมาไม่เคยแปรงเลยเนี่ย <laughs> ไหนๆก็กลางคืนแล้วครับ พลังงานก็เหลือใช่ป่ะ เราไปล่อนเล่ตามภาษาผู้หญิงกันหน่อยดีไหมนะเลมอนนะ เราไม่รู้หรอกนะว่าผู้หญิงเขาต้องการอะไรบ้างอะแต่ว่า เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย แต่ว่าเราก็พอจะรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ชอบเที่ยวนะ นะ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  นี่คือที่ไหนวะ ร้านขายของเหรอ สวนสาธารณะจะไปทำไม เฮ้ย เราไปที่นี่ก่อนดีกว่า นี่มันร้าน ร้านขายของครับ ร้านพัส เอ่อ ส่วนขายส่วนผสมครับผม
Ah, um,
เราจะเร่ง speed trip เอ้ย
ah.
นี่เผาอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เผาอะไรอ่ะ
Ha! Woo!
นี่เผาอะไรวะ
Fredishay! Fredishay! Baka baka!
บากาบากาห้อง
Zip Qua.
เฮ้ย ผมสงสัยมากเลย นี่เผาอะไรวะ
Team Sharkuni.
Woohoo!
ตัวเขียว เหมือนเดอะฮักเลยว่ะ ทักทายหน่อยดิ แนะนำตัวแบบฉันมิตร เฮ้ย buy item ได้ด้วย มีอะไรขายเหรอวะ
Chabadu.
หรือว่าเป็นเจ้าของร้านกันแน่วะ buy item ได้ไหมไหนดูดิ สามารถซื้ออะไรได้บ้าง
Ha! Vidink.
อ๋อ เป็นเจ้าของร้านจริงๆด้วยครับ คนนี้เป็นเจ้าของร้านนะครับ เดี๋ยวซื้ออะไรไปดี อืม มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะซื้อนะครับ
Tinitza.
ถ้าเกิดผมหมั่นไส้ใครเนี่ย ผมจะเอายาชนิดเนี้ย ไปโจมตีมันครับ ก็คือ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย มันไม่ต้องผสมก็ได้นี่หว่า แต่มันแพงอ่ะ หกสิบเก้า เฮ้ย ไม่เป็นไร เราซื้อแบบถูกๆ ราคาถูกเราเอาไปผสมเองก็ได้ครับ เพื่อความสนุกนะครับ ผมลงซื้อไปหนึ่งอัน แล้วก็ Booster Book Keep อ่ะ มันมีหนังสือที่ เอ่อ basic ของ Alchemy ไหม เพราะว่าเรายังอยู่ basic อยู่นั้น เราก็เพิ่มเข้าตะกร้าไปอีกเล่มหนึ่งนะครับ แล้วซื้อสิ่งของไปสักสองอย่างนั่นเอง แล้วเราได้ส่วนผสมมาแล้วก็หนังสือมาเล่มหนึ่งเพื่อจะได้เรียนรู้นะครับ ผม เอ่อ เราต้อง คือเรา เรา เราสามารถดูตรงนี้ได้ด้วยว่าเรา เราผสมอะไรได้แล้วบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะดูก่อน ถ้ารู้สึกว่า Flag of Ang Angry Bees Flags of Angry Bee นะครับ ที่ผมจะผสมเนี่ย มีสรรพคุณคือใช้แล้วถูกผึ้งโจมตีนะครับ ลบสองร้อยเป็นเวลาสิบห้านาที ไม่สามารถใช้กับ Simbot หรือมัมมี่ได้นะครับผม ก็จะต้องมี skill level สองนะครับ แต่ skill ผมก็เลเวลสองแล้วนี่หว่า ทำไมผมทำไม่ได้ ก็ค่อยว่ากันนะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บส่วนผสมก่อนนะฮะ นั่นก็คือ Harvest Money นั่นเอง นี่ เราจะต้องเก็บน้ำผึ้งไปด้วยนะครับ นี่ เราก็ได้น้ำผึ้งแล้ว หลังจากนั้นก็รีบกลับบ้านให้ไวเลยครับ อ้าว ก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนี่หว่า ผมจะนั่งแท็กซี่มาทำไมวะ งงงมันจริงๆเลยนะเลมอนนะ นี่ นี่สวยไม่พอแล้วยังบื้ออีกเหรอเนี่ย ฮะ ฮะ แล้วกลับมา เลมอน ลีฟกรีน นะครับ ชื่อของเธอนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะลองผสมกันว่ามันผสมอะไรได้บ้าง อ่า mix elixir อ่า ว่าเราจะทำ skill นั้นได้ไหม เหมือนจะยังไม่ได้จริงๆด้วยนะครับ เอ่อ สูตรเนี่ยเรายังหาไม่พบอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะพึ่งหนังสือเล่มนี้นั่นเอง นี่ อ่านครับผม สุขอนามัยรู้สึกว่าเธอยังจะไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ เราจะให้เธออ่านการผสมของยา อะไรประมาณนั้นนะครับ การเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอะไรประมาณนั้น ไม่เกี่ยวอะไรกับ Full Metal Alchemist นะ คนคนละเรื่องกันนะครับ แมวมึงร้องไงมากกว่าว่าจับปิ้งมาก อืมก็ต้องรอไปสักพักนะครับอ่านครึ่งเล่มพอละเดี๋ยวเราค่อยอ่านต่ออะไรพังอ่ะ อะไรพังวะ วูฮู้กลับ ยังไม่มียังไม่มีผัวให้วูฮู้เลยเธอเราเรายังไม่มีแฟนเลยหัวเราหาพ่องใช้ อาบน้ำฝักบัวแล้วก็จะกินข้าวแล้วก็เข้านอนกันแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราต้องมีงานไปทำและนั่นก็คือล่าผีนั่นเองเดี๋ยว part นี้เราทำงานให้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการทำงานเนี่ยแล้วเราค่อยไปดู part ต่อไปว่าเราจะทำอะไรกันได้อีกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูงานก่อนแล้วก็ทำอาหารเช้าแล้วก็กินวัฟเฟิลไปก่อนนะครับอยู่อย่างคนจนๆนะ อ๋อ การทำวัฟเฟิลต้องใช้ไข่ด้วยนี่เองอ๋อเทพ <laughs> หยิบทุกอย่างมารวมกันแล้วก็คนคนคน ปงเปลือกอะไรไม่เอาออกเลยใช่ไหมโอ้มึงนี่เทพมากเลยเนี่ย การทำอาหารแบบเร่งด่วนอ๋อ อ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วกินได้แล้ว นี่เทพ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 อยู่เทพอยู่ก็กินซะแดกเข้าไปแดก แดกเข้าไป เหมือนว่าเราจะ เราจะยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราอาบน้ำฝักบัวก่อน รู้รู้ว่าง่วงนอนแล้ว อ้าวอ๋อเข้าไปอาบไม่ได้เหรอแป๊บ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  โทษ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 โถส้วมมันขวาง โอเค อย่างนี้น่าจะอาบได้แล้วนะ อาบได้ยังวะ
Ugh!
เอางั้นถอยออกมาก่อน
Rebishay Misa!
ถอยออกมาก่อนถอยมาตรงนี้ถอยมาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมงงกับโถส้วมครับ ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะอ๋ออยู่นี่นี่เอง โอเคเป็นละเป็นละเสียละเสียละ <laughs> อาบน้ำฝักบัวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำฝักอย่าเพิ่งนอนดิอาบน้ำไม่เสร็จก่อนอยากตัวเหม็นเหรอเฮ้ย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  ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่เอ้ยยามขี้เอ้ยยามที่ มองเธอสายเอลจะเซ็นเซอร์ห้องเดี๋ยวเอาหมอเซ็นเซอร์ออกเลยหมันไส้ เอวบางคนเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น เราเราเรารีบอาบน้ำเรารู้ว่าเธอง่วง เฮ้ยมีงานตอนเย็นนะเว้ยเร็วๆ ขึ้นไปนอนเลยเดี๋ยวนี้นะบัดนาว ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแมวแมวนอนก่อนละเจ้านายไม่ได้นอนเลย <laughs> แล้ว ดังนั้นก็ชาร์จพลังงานได้เต็มที่นะครับ เราจะ ไปล่าผีกันแหละล่าท้าผีนั่นเองนะเราจะไปล่าพลังงานกัน <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยวเลย ก็ล่าสุดที่ cast มานะก็ Resident Evil ห้านะครับ เฮ้ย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  โถ่แมวบ้า ไม่มีอะไรให้ข่วนแล้วเหรอวะ มาข่วนเฟอร์นิเจอร์เล่นเนี่ยฮะ มาฝนเล็บกับโต๊ะกูหาบห้อง รู้ไหมมันแพงแค่ไหน เดี๋ยวกูซื้อที่ฝนเล็บให้ โอ้ยเห็นแล้วสงสารว่ะ เฮ้ยแมวบ้า อ่ะสามสิบเอง มาฝนตรงนี้นะเว้ย จำไว้นะ โอเคนะ อืม อ่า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 ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก ไป ไปฝน ไปฝน ไปฝนสำหรับที่ของมึงซะ เออ นั่นแหละ ดีมาก ไม่เอาเป็นไรไม่ชอบฝนเล็บเนี่ย บ้า แบบว่ามีอาวุธไว้ก่อน บ่ายสองแล้ว จะต้องมาทำงานแล้ว เลมอนจัง เลมอนจัง ตื่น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  ทำไมตื่นแล้ววะ เฮ้ย พลังงานยังไงนี่เลย ยังไม่เต็มเลย เพราะว่าเราไปอาบน้ำ เฮ้ย ไม่ต้องอาบแล้ว สุขาอนามัยเต็มขนาดเนี้ย เอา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 เป็นไร เป็นไร ตู้เสื้อผ้าก็ไม่มี เป็นเครื่องแต่งกายเป็น นี่ ชุดแรกนะครับผม เป็นเดี๋ยววะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่เอา โอ้โห ชุดนี้โคตรน่ารักเลย ไม่เอา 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 เราเอาชุดนี้ดีกว่า โซเซ็กซี่ดีกว่า สาวเปรี้ยว สาวเปรี้ยว ฮะ เทพ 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 เราจะมาดูว่าเราสามารถ เอ่อ ผสมอะไรได้แล้วบ้างนะครับ ทำยาอะไรเป็นแล้วบ้าง โอเค ไหนดูหน่อยสิ ก็ยังเหมือนเดิมนี่หว่า เดี๋ยวเรา research alchemy ต่อ นะครับผม จะต้องเรียนรู้ไปด้วย แล้วเราก็ทำงานเป็นล่า พวกล่าผีอะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> หน้าตาไม่ให้กับผีเลยนะ เฮ้ย นี่ไง for flag of angry bee ทำได้แล้ว ทำได้แล้ว นี่ ผสมเป็นแล้ว แล้วก็ create เลยครับ หลังจากนั้นเธอก็จะผสมสิ่งนี้นะครับ flag of angry bees เนี่ยครับผม จะทำให้คนที่โดนเนี่ยมีผึ้งตอมนะครับ แต่ประเด็นคืองานมันเข้าแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไปทำงานยังไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันนี่มันห้าโมงแล้วนะ ไปทำงานที่ไหนวะ นี่ไง เอาแล้วเราจะต้องไปล่าผีแล้วครับ มีสองบ้านที่ให้เราล่านะครับผม โอเค พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว พร้อมหรือยังที่จะมาล่าผี มาดิวะ เร็วเลมอน เร็ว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  เร็วดิ อ้าวแล้วครับ นั่งแท็กซี่มาถึงแล้ว โอ้โห นี่ชุดล่าผีมึงเหรอเนี่ย ไม่เจ๋งว่ะ เพลงแม่งโคตรให้บรรยากาศ ทำไงอะ Banish Spirit คืออะไรวะ Banish คือ Spirit คืออะไรเหรอ ทำอะไรวะ เฮ้ย มันให้ทำอะไรวะ Banish คืออะไรเอ่ย อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว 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 อุ้ยดูดดูดวิญญาณดูดวิญญาณเอ้ยแล้ววิญญาณสีเหลืองคืออะไรวะ อุ้ยดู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  กูไม่แบ่งปันความทรงจำแล้วนั้นดูดหายไปแล้วครับหนึ่งตัว กำจัดแล้วหนึ่งตัว โอเคเราทำการดูดพลังงานให้หมดนะครับเอ้ยมามองอะไรไม่เคยเห็นคนดูดผีเหรอ
Bakadoo.
ฮะไม่เคยเห็นคนดูดผีเหรอ อันนี้เจ้าของบ้านแน่เลยวะโอ้บ้านโคตรน่ากลัวเลยมึงปรับไฟให้เป็นสีขาวเดี๋ยวนี้เลยนะ ปรับไฟ ไม่เคยเห็นคนล่าผีเหรอช่วงล่าท้าผีแก งงอะเดงงอะเด
Ah, Bijou.
ดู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  ตัวสุดท้ายจัดการเลย เรื่องผีๆเราไม่เคยกลัว นะได้เงิน ได้เงินมาเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยสิบสองเหรออ๋อเราจะได้ทิปด้วยครับผม ใช่ป่าวะ เราน่าจะได้ทิปมาเพิ่มด้วยนะระหว่างที่อยู่ในสัปดาห์ที่ทำงานนะครับ อืม นี่ไงมันได้เงินด้วยนะครับผม ซึ่งงานวันนี้ของเราก็ มีหลังที่สองอยู่ที่เราจะต้องไปกำจัดนะฮะแต่ว่ากูขอกินข้าวในบ้านหลังนี้ได้ไหมกูไม่ไหวแล้ว <laughs> กูทำ mac and cheese บ้านมึงกินได้ไหมวะกูหิว กูหิวมาก <laughs> ขอกินข้าวที่บ้านมึงแล้วกันนะ ไหนๆ
Deglor Hexel? Im de Popoli?
อะไรอย่ามาข่มขืนดิฉันนะคะนะคือเดี๋ยวโดนดูดเข้าไปนะคือ เดี๋ยวอยู่กับผีแล้วจะไม่รู้ตัวด้วยนะคือ
Ah.
อ่างง
Kexi.
ไม่เหมาะสมเหี้ยอะไรโถกูขอกินข้าวบ้านมึงไม่ได้อะโถมึงจำไว้นะ เหี้ยไว้บ้านต่อไปก็ได้วะ มา ตึ๊ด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 มีกี่ตัววะหลังนี้มีกี่ตัววะโอ้โคตรหิวเลย มีสีน้ำเงินด้วยวะ ดูดวิญญาณ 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 อ้าวไม่กำหนดตัวออกมาด้วยว่ะรอบนี้ สามตัวสามตัว อ๋ออันอันนี้คือบอกว่าบอกว่าเราเก็บวิญญาณใครมาได้บ้างนะครับผม โอ้โอ้โอ้ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ ผีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ หาดิหาดิ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยทำไมมันอะไรวะเนี่ยเครื่องอะไรวะเนี่ยเครื่องสร้างหมอกเหรอ โอเค เฮ้ย มึงกินน้ำผึ้งทำไมอ่ะ อ๋อ เพิ่มความหิวเล็กน้อย เฮ้ย เฮ้ย ลูกหมา เฮ้ย น่ารักอ่ะ พุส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  ลูกหมา โคตรน่ารักเลย เฮ้ย อยากได้ เฮ้ย น่ารักอ่ะ อ้าว หลับไปแล้วไอ้เหี้ย กินข้าวบ้านมึงได้ไหม ทำไมบ้านมึงเหมือนบ้านนั่นเลยวะ กลับเถอะ กลับบ้านเถอะ โอ้โห เรามาไกลมากเลยนะครับเนี่ย บ้านเราอยู่ไหนวะ มึงไม่ต้องไปทักทายใครแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านแล้วจบ part นี้ได้แล้ว เร็ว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 กลับมา เร็ว เดี๋ยวตายหาเอา เร็ว โอเค ตอนนี้เราก็ อะไรนะ สัญญาลิฟกีนได้รับลักษณะชอบผจญภัย อ๋อ อ๋อ แมวนั่นเองเนี่ยครับ แมวไม่มีสังคมเลยวาย เราต้องต้องไปเล่นกับแมวแล้วหน่อยแล้วครับ ไปเอาเป็นว่าเรากินอาหารเย็นกัน เพราะว่าเราอุตส่าห์เอาแมวมาเลี้ยงนะครับ มันก็เป็นภาระของเราที่จะต้องทำให้ไม่เหงานะครับ ต้องสนใจด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ หลับสนิทดี อีกเหลือห้าสิบหกนาทีเราจะหลับปุ๋ยนะครับ เราต้องรีบกินข้าวก่อนครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจแมวมากนะครับ กินดิ กินเข้าไป กินเข้าไป อุ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว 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 ง่วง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 อ๋อแมวมันหลับอยู่ ยังไม่ต้องไปเล่นกับมันหรอกครับ ไว้นอนหลับให้ฝันดีก่อนแล้วค่อยว่ากันนะ เร็ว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 ทำหน้าบึ้งนะดูดิ เฮ้ย อีกหนึ่งวันแม่งจะพระจันทร์เต็มดวงแล้ววะ นอน นอน นอนเร็ว นอน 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 อ่า นอน ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ